Good boy. Here's a girl. Oh, yeah!
โว้ยคักเนาะ
He got tiny teeth.
Tiny teeth, yeah, but very sharp, yeah.
อืม เอาทำเป็น
Yeah. So when he bite my finger, but
Yeah.
the tiny one's not sharp. The big ones are sharp. I'm okay.
เขาหน้าได้ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณยายทำอะไรคะ คุณยาย่าทำอะไรคะ
คุณย่าตัดหญ้าคุณย่าไอ้คุณย่า
ยาย่าตัดแบบจัดช้าๆสิคะ
คุณยาตัดหญ้าก่อนค่ะตัดหญ้าไปเลี้ยงแกะนะคะ
No, you don't.
ตัดหญ้าไปเลี้ยงแกะก่อนวันนี้
นั่งตัดสวยๆสิ โอ้ย เออ
I don't go.
ลายวินมาพอดีเลยอ่ะ
Yeah.
Thank you สิลูก
ตัดหญ้าไปเลี้ยงแกะครับ
Mum, guess who we saw at the bottom of the mountain?
What is it?
Justin.
No.
Yeah, we did.
Justin Bieber?
No,
อ๋อ
Justin.
Justin Bieber เหรอลูก It's not Justin Bieber.
No, we saw Justin.
Justin what? Justin ไอ้ Justin nice.
Yeah, we saw it.
Who's that?
No, I'm joking. We saw someone who looked like him though.
I know Justin won't be here, honey.
Come on, baby.
ทำลินมา
We need to feed him.
มาลูกทำลินมา
Ah.
คนอื่นเขาใช้มือนะ ดูเขาใช้มือเอ้ยใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวมือด้าน
ใช่ ทำลินมาเร็วทำลิน Where are you?
I'm trying to get getting so scary because the beard.
ยัดปากเขาขนาดนั้นเลยเหรอชาลอต
Cannot. Hold on, take time.
Everybody don't like you. I have to make you grassy because your hand is so dirty.
A little chill first. Yeah, that's it. And come in back to your turn.
He wants to be really big
Yeah, eat a lot.
because he
I think because he have a horn, I think.
พอแล้วชาลอตพอแล้ว
big, really gross grass.
It's a hungry sheep, this one. ใช่ไหม
Avoid เด็กนะ
It's not.
เออ
It's a hungry
พี่ไม่ถ่ายเด็กนะ
cow.
โอเค
Yeah, hungry.
พี่ไม่ถ่ายเด็กน้อยอะ
I'm just
แตกต่างกันมากเลย ชาลอตนั่งตัด นั่ง นั่งดึงหญ้า นั่งถกหญ้า
B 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 B.
ต้องใช้กรรไกรนะลูก
อ๋อ that's it.
They get me more grass for me. I got more.
บรรยากาศขุนเขาโอ้ย
ใช่
สวยงาม
สวยงาม
เบื่อตาย
They got me more grass.
Yeah, you walk ละ
โอ้ยตาย
มือกองสามตัวจริง
มือกล้องเกือบหงายหลัง เขาไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วยาย่าใช้
เดี๋ยวหัน
อืม มอง
You can feed him. I can feed him.
มองหน้า มองหน้า
Doggy.
มองชาลีมองหน้า มองหน้ายายา
มองทำไมเหรอลูก
ทำไม
เหมือนไม่เคยเห็นกันเลย
ไม่เหมือนทำไมถ้าเป็น ดูอ่อนโยน <laughs> ผิด ผิดจากปกติ
เนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์
รักเด็ก
รักเด็กด้วย อุ้ยตายตาย อ่ะ เนี่ย ชาลอตไอ้นะเล่น him look after himself now ปล่อยเขาดูแลกันตัวเองไอ้แกะตัวเนี้ยมันกินอิ่มแล้ว <laughs> ปล่อยให้เขาดูแลตัวเอง
หลังแกะดูหลังแกะ
ใช่
เลอะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ มาจับดู
นุ่มไหมย่า
ไม่นุ่มมันออกแข็งๆอ่ะ
เขาต้องเอาไปฟอกอีกเขาต้องไปฟอกอีก
Mummy, he's a mummy.
ว่าให้แผ่นแบบนี้ว่า
Look, he put grass on him.
ลักตัดขนแกะกันนะ เอาไปปู ไปปูนอนที่นี่
ต้องยาวกว่านี้ต้องยาวกว่านี้
นักกระเดียม
ทำท่ารักสัตว์หน่อยสิ
รักษา
<laughs> รักสัตว์
รักษา
ดู
ไม่ได้รักษา
รัก นางรักสัตว์
รักษารักเด็กมากเลยตีก้นวันนี้
เด็กถอยหนีเลยนะนั่นน่ะ
ใช่
แกะก็ถอยหนี โอ้ยเถี่ย
แสบบออิ่มไป
กินไปถามเลยเอาส้มตำบ่
อยู่ผู้เดียวเอิ้นมูมากินน้ำดู
กินส้มตำบ่
กินมูเมื่อน้ำเนี่ยกิน ได้ทั้งคืนทั้งวันเนาะ
อืม
ทำไมอ่ะ
มีอยู่ประมาณล้านตัวนะคะที่นี่ดูนะคะมีอยู่ประมาณล้านตัว ทั่วทุ่งไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะ แพนให้ดูนะคะตรงนู้นก็มีนะคะเดี๋ยวแพนให้ดูใกล้ๆซูม เห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่ามาหาเราแค่
ไอ้น้องคนนั้นเอากรรไกรมาตัดเหมือนหนู
ตัวเดียว มาหายาย่าแค่ตัวเดียวเขาเอากรรไกรมาตัดกรรไกรเขาเล็กนิดเดียว
เอาตีเป็นเลขได้เลขอะไร
ยาย่าบอกว่าเลขอะไรย่าบอกซิหลอกบอกแฟนคลับซิ
50
50พะนะ
นี่ว่าจะไปวันเสาร์
ก็วันนี้วันเสาร์ไงก็ยังไม่หมดวันเนี่ยเอา <laughs> เขาจะรอกินพิซซ่าเพราะที่นี่เขามีพิซซ่ามาวันเสาร์เขามีพิซซ่า
แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ จะ6 โมงแล้วนะ มาเสิร์ฟเหรอ
ใช่
มาเสิร์ฟที่แตน
แต่ <laughs> ไปแล้วค่ะ
ยายดีนะมีอ่ะไม้ยิมมุกอ่ะไม้เลยนะ
แต่ จะพูดว่าแต่
ไม่งั้นจะเป็น
อย่าเดินลงอย่าเห็นยาย่าเดินลงน้ำปะเดินลงน้ำเย็นๆหน่อยแล้ว
เหรอ เดินลงน้ำเอาท่าไหนดีล่ะ
ปลดกระดุมลงน้ำหน่อยสิ
โหเย็นมาก
เย็นจัดเย็นจัด
เย็นจริง
เย็น
เย็นจนขนลุกเลย
อืม
เฮ้ยบ๊อบทำไมทำอย่างเงี้ย
เออ
แกไปเอามาจากไหนอ่ะ
ไม้เหรอ
เออ
ไม้ซื้อมาว่าจะเอามาต่อเต็นท์ไงแต่มันใช้ไม่ได้
อ๋อ โหเย็นจริงๆเลย
ก็บอกบ้านนี้อุปกรณ์ครบ
ค่ะอุปกรณ์ล้างฝรั่งคะ
<laughs> มิ้นท์ใช่ไหมคะ
อือหือ
ยาย่า มากินมิ้นท์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ปวดฉี่ป่ะ
เอาอย่าฉี่ในนั้นนะไม่ได้นะไม่ได้นะ ยาย่ากินมิ้นท์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
พี่เมย์หนูปวดฉี่
กินมิ้นท์ก่อนแล้วเข้าไปฉี่ โอ้ย
โอ้ยซ่าเผ็ดนี่อะไรก็ไม่รู้เผ็ดก็เผ็ด โอเคคลิปนี้แค่พอแค่นี้เราเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องปวดเยี่ยวเลยเนี่ย
โอเคคลิปนี้พามา feed the sheep
ปวดเยี่ยว
ปะเนี่ย โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายปวดเยี่ยวไปเยี่ยวกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย